ตอนแรกจักรพรรดิสร้าง Primarch แล้ว Primarch ก็ถูก warp หายใช้การไม่ได้ใช่ไหมครับจักรพรรดิเขาก็เลยสร้าง Space Marine ขึ้นมาแทนพอ Space Marine ทำงานไปได้สักพักจักรพรรดิก็ค้นพบ Primarch Primarch ก็กลับมาประจำ Legion ที่ใช้ gene seed ของตัวเองก่อนจะเปลี่ยนระบบเปลี่ยนชื่อ Legion ให้เป็นไปในตามที่ตนเองต้องการแต่ Space Marine ทุกตนก็ใช่ว่าจะยอมรับสิ่งใหม่ๆที่ Primarch มอบให้นะครับ Iron Hand Space Marine Legion ของแขนกลคนหัวขาด Primarch เฟอรัสมนัสมันจะมีกลุ่ม Space Marine นอกคอกที่ไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับระบบใหม่ๆของ Primarch ได้อยู่ครับ Space Marine กลุ่มนี้ถูกเรียกว่าโมลากูลพวกนี้ถูกสร้างโดยใช้ gene seed ของ Primarch เฟอรัสมนัสก็จริงครับแต่ไม่ถูกนับว่าเป็นหนึ่งใน Iron Hand Space Marine Legion และผู้นำ Space Marine นอกคอกกลุ่มโมลากูลก็คือกัปตันซา Autek Mor ต่อมาเมื่อ War Master ฮอรัสลูโปคอแห่ง Sons of Horus Space Marine Legion ได้เปิดหน้าเป็นกบฏโจมตีจักรวรรดิมนุษย์เต็มรูปแบบ กลุ่ม Space Marine นอกคอกโมลากูลนำโดยหัวหน้าเซา Autek Mor ก็นั่งยานที่ชื่อว่า Red Talon ไปลงที่ดาวอิสวานที่ 5 และเข้าต่อสู้กับฝั่งล้มเจ้าในนามจักรวรรดิมนุษย์ Imperial of Man ร่วมกับฝั่งภักดีจาก Legion อื่นๆและในที่สุดหัวหน้าเซา Autek Mor ก็ได้รับข่าวร้ายซึ่งนั่นก็คือ Primarch เฟอรัสมนัสถูกขุนศึกพันเจ Primarch ฟูกริมแห่ง Emperor Children Traitor Space Marine ฟันคอจนหัวขาดตายหักและสมรภูมิดาวอิสวานที่ 5 ก็กำลังจะกลายเป็นทุ่งสังหารหัวหน้าเซา Autek Mor และพรรคพวกก็ขึ้นยาน Red Talon ขับฝ่ากองยานของพวกฝั่งทรยศและรอดตายในที่สุด ต่อมาเมื่อสงครามกบฏฮอรัสจบลงประมาณปีที่ 21 ในสหัสวรรษที่ 31 Primarch รูโบเต้กลิมานแห่ง Ultramarine Space Marine Legion ก็ได้เอาระบบ Chapter มาบังคับใช้และกลุ่ม Space Marine นอกคอกโมลกูลก็ได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็น Chapter โดยมีผู้นำก็คือหัวหน้าเซา Autek Mor ในตำแหน่ง Chapter Master และถูกนับว่าเป็นหนึ่งใน Chapter ที่สืบทอดมาจาก Iron Hand Space Marine Legion ในที่สุดและในคลิปนี้ผมจะมาเล่าถึง Space Marine Chapter Red Talon นาวิกโยธินอวกาศนักล่าพันธรยศในจักรวาล Warhammer 40K ให้ฟังครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับกด pause เพื่อสแกนหรือโอนตรงเพื่อสนับสนุนไม่ทันยังไงใต้ description มีขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ Red Talon Space Marine Chapter เป็น Space Marine ที่สวมชุด Power Armor สีแดง ส่วนตราอากิล่านกสองหัว หรือ Imperialist กะโหลกปีกที่อยู่ตรงหน้าอกจะเป็นสีเงิน และตราประจำ chapter จะเป็นรูปมือปีศาจสีแดงคว่ำกลางวงกลมสีดำ Red Talon Space Marine Chapter นี่รับวัฒนธรรมหลายอย่างมาจาก Iron Hand Space Marine Legion เห็นชัดๆเลยก็จะเป็นชื่อยศต่างๆ รวมถึงวัฒนธรรมการปกครองของ Iron Hand Space Marine Legion ภายใต้ Iron Council Iron Council ก็คือสภาสูงของ Iron Hand นั่นแหละครับ นึกถึง Mournival ของ Son of Horus มีหน้าที่เหมือนกันคือเป็นสภาปกครอง ซึ่ง Iron Council ของ Red Talon จะประกอบไปด้วย Space Marine Iron Father 41 คนเหมือนของ Iron Hand เลยครับ ซึ่ง Iron Father ก็คือตำแหน่ง Space Marine ผู้ทรงคุณวุฒิที่ใครๆก็เป็นได้ถ้าได้รับการยอมรับที่มากพอ ไม่ว่าจะเป็นนายทหาร Father ต๊อกต่อย จ่า Sergeant Tech Marine Librarian ทหารหมอหัวหน้า Chapter Master ถ้าเป็นคนดีมีความสามารถก็สามารถเป็นหนึ่งในสมาชิกสภา Iron Council ได้หมด ย้อนกลับไปก่อน Red Talon จะก่อตั้งเป็น Space Marine Chapter หลังจากจบสงครามอิสวานที่ 5 Iron Hand Space Marine Legion ที่ไร้ Primarch ก็ได้รวบรวมสมาชิกเท่าที่เหลืออยู่ เป็นกลุ่มเฉพาะกิจภายใต้ชื่อ Sharded Legion และออกดักหลอยฆ่าพวกทรยศแถวแถวระบบดาวเมดูซ่า เพื่อแก้แค้นให้ Primarch ของตนเองที่ตายไป แต่ผู้นำ Space Marine นอกคอก หัวหน้า Sautekh Mor ไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้ครับ เขาเลือกที่จะแยกตัวออกไป รวบรวมกองกำลังของตนเองขึ้นมาภายใต้ชื่อใหม่ Red Talon ตามชื่อยานของตัวเอง และออกตระเวนทวงคืนดาวอาณานิคมที่ตกเป็นของฝั่งทรยศ มันมีระบบดาวหนึ่งครับ ชื่อระบบว่าเกตซาแมนไอ้มนุษย์ในระบบเกตซาแมนนี่ยอมจำนนต่อฝั่งล้มเจ้า และส่งทรัพยากรในดาวตัวเองให้พวกทรยศ และปีที่ 6 ในสหัสวรรษที่ 31 กองยานกลุ่ม Space Marine อิสระ Red Talon นำโดยหัวหน้า Sautekh Mor ก็มาถึง และทำการถล่มดาวกบฏที่เข้ากับ War Master Horus Lupercal จนราบคาบภายในเวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมง ต่อด้วยการตามไปกระทืบ Son of Horus Chaos Space Marine ที่ดาวประเภท Mining World ดาวเหมืองดวงหนึ่งที่ชื่อว่าเซเรียไมเจอร์ต่อมาอีกก็ไปกระทืบ Death Guard Traitor Space Marine ที่ดาวนัทไม่รู้อยู่ segment ไหนบ้างนะครับ และพอสงคราม Horus Heresy จบลง กองกำลัง Space Marine อิสระ Red Talon กลายเป็น chapter ต่อมาประมาณปีที่ 544 ในสหัสวรรษที่ 32 Red Talon Space Marine Chapter ก็ได้เข้าร่วมสงคราม War of the Beast และได้บุกไปกระทืบ Ork ในสมรภูมิดาวแลนเกส ต่อมาประมาณปีที่ 780 ในสหัสวรรษที่ 33 ตรงนี้ข้อมูลมันไม่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าประวัติศาสตร์มันถูกปกปิด ในปีนั้นมันมี Space Marine Chapter ที่ประจำการอยู่ใน segment Pacificus ถูกตัดสินให้เป็นผู้ทรยศถึง 11 chapter ไม่รู้ chapter ชื่ออะไรบ้างนะครับ และ Red Talon Space Marine Chapter ก็เป็นหนึ่งในผู้กวาดล้างผู้ทรยศ ซึ่งในสงครามครั้งนี้ฝั่งภักดีมีแต่ตัวเป้งๆครับ มี Red Talon มี Flesh Eater Space Marine Chapter มี Channel Guard Space Marine Chapter 2 Chapter นี้แตกมาจาก Blood Angel Space Marine Legion ของ Primarch สุดหล่อ Sanguinius นะครับ แล้วก็มี Death Eagle Space Marine Chapter ที่แตกมาจาก Raven Guard Space Marine Legion แล้วก็ Carcharodon Space Marine Chapter อันนี้ไม่รู้แตกมาจาก Legion อะไรนะครับ สงคราม5ลุม 11 กินเวลา 100 ปี และในปีที่ 806 ในสหัสวรรษที่ 33 สงครามก็จบลง ฝั่งจักรวรรดิมนุษย์ Imperial of Man ชนะ และ Space Marine ผู้ทรยศทั้ง 11 Chapter ก็ถูกกวาดล้างจนสูญพันธุ์ทั้งหมด ต่อมาปีที่ 617 ในสหัสวรรษที่ 40 ก็ได้มีเผ่าซีนอสปริศนาบุกเข้าโจมตีจักรวรรดิมนุษย์ เป็นเผ่าซีนอสที่เรียกตัวเองว่าดาเชีย พวกนี้เป็นเผ่าที่อายุน้อยทำนองเดียวกันกับ Last Boss เลยครับ แต่น่าจะกากกว่า เพราะพวกมันโดน Red Talon Space Marine Chapter แค่ Chapter เดียวกระทืบก็สูญพันธุ์ทั้งหมด ปัจจุบัน Red Talon Space Marine Chapter เป็น Space Marine ที่ขึ้นชื่อเรื่องการกระทืบผู้ทรยศ ไม่ว่าพวกทรยศจะอยู่ที่ไหนพวกเขาจะค้นหาและทำลาย เพื่อแก้แค้นให้กับ Primarch ที่ตายไป ซึ่งแต่ละภารกิจที่ High Lord of Terra มอบให้ก็ดูเหมือนจะรู้ใจ เพราะส่วนใหญ่มีแต่ภารกิจกระทืบ Space Marine นอกรีตทั้งนั้น